บางคนอาจนึกภาพไม่ออกว่าแมนาทีคืออะไร มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในน้ำชนิดหนึ่งที่คล้ายกับพยูน เพียงแต่พยูนจะอยู่ในทะเล ส่วนแมนาทีจะอยู่ในน้ำจืด และอาจจะออกมาในพื้นที่ชายฝั่งอยู่บ้าง ซึ่งในไทยจะมีแค่พยูนเท่านั้น ขณะที่ปลาซักเกอร์ก็เป็นปลาที่คนไทยรู้จักกันดี ในฐานะปลารุกรานตัวร้าย แน่นอนว่าแม้แต่ในฟลอริดาซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของแมนาทีก็มีปลาซักเกอร์อยู่เต็มไปหมด และมันก็เริ่มกลายเป็นภัยพิบัติมากขึ้นเรื่อยๆประเดี๋ยวมาดูเรื่องราวของพวกมันกัน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับนี่ถือเป็นช่วงเวลาล่าสุดของการโจมตีแหล่งน้ำรวมทั้งแมนาทีที่อาศัยอยู่ในอุทยานแห่งรัฐบลูสปริงในรัฐฟลอริดา มันเป็นยามเช้าในช่วงฤดูหนาวที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงร้องของนกที่เกาะอยู่บนต้นไม้เหนือผิวน้ำ เพื่อการวิจัย พวกเราต้องพายเรือแคนูผ่านผืนน้ำจนพบเห็นเงาสีเทาขนาดใหญ่ มันเป็นฝูงแมนาทีกว่า100ตัวที่อาศัยอยู่ใต้น้ำ หลังการเฝ้าสังเกตอยู่สักพักผิวน้ำก็แตกออก เนื่องจากแมนาทีหลายตัวลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเผยให้เห็นจมูกกลมมนของพวกมัน มันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดยปกติแล้วเมื่อถึงฤดูหนาวจะมีแมนาทีหลายร้อยตัวมารวมตัวกันอยู่ที่บลูสปริงรัน ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ที่แห่งนี้มีน้ำพุร้อน จึงทำให้น้ำค่อนข้างอุ่นกว่าที่อื่น เหมาะที่จะให้ฝูงแมนาทีเข้ามาอาศัยอยู่ในช่วงฤดูหนาว ซึ่งอาจจะมีมากถึง700ตัว บางส่วนของพวกมันจะไปอยู่ที่โรงไฟฟ้า ซึ่งมักจะปล่อยน้ำร้อนที่เกิดจากกระบวนการแลกเปลี่ยนความร้อน จึงทำให้แหล่งน้ำในบริเวณนั้นอุ่นเป็นพิเศษ ขณะที่ทีมวิจัยเฝ้าสังเกตอาการบาดเจ็บ รวมทั้งปัญหาสุขภาพของสัตว์เหล่านี้มานานหลายปี ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าปลาซักเกอร์ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับแมนาทีมากนัก อย่างมากก็สร้างผลกระทบทางอ้อมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ในตอนนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ว เพราะแมนาทีกำลังถูกรบกวนโดยฝูงปลาซักเกอร์สีดำที่ว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ๆหลายตัว พวกมันเกาะติดอยู่บนตัวของแมนาที ปลาสีดำเข้มตัวใหญ่ที่ดูโดดเด่น ปลาที่มีครีบหลังที่แข็งและยาว ลวดลายสีม่วงอมน้ำตาล และท้องแบนราบ ปากที่เหมาะสำหรับการกินสาหร่าย หากพวกมันมีไม่มากก็คงไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรมากกับแมนาที เราเคยเห็นปลาซักเกอร์มากถึง 20 ตัว บนตัวแมนาทีตัวเดียว ลองนึกภาพ หากคุณถูกปลารบกวนที่หนัก 1-2 กิโลกรัม ก็ติดถึง 20 ตัว แล้วมันก็คอยดูดตัวเราอยู่ตลอดเวลา มันคงจะเป็นอะไรที่น่าสยองและอึดอัดสุดๆ ปลาซักเกอร์ซึ่งเป็นสายพันธุ์รุกรานที่อาศัยอยู่ตามพื้นน้ำ พวกมันอาจจะยาวได้ถึง 50 เซนติเมตร ปลาพวกนี้เข้ามาในฟลอริดา โดยผ่านมาทางอเมริกาใต้ในช่วงทศวรรษที่ 1950 ผ่านทางการค้าสัตว์น้ำและพวกมันก็ถูกปล่อยลงแหล่งน้ำในรัฐโดยนักเลี้ยงที่เบื่อพวกมันและเพราะปลาซักเกอร์เป็นปลาที่ประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตพวกมันถึกทนปรับตัวได้ดีพวกมันจะไม่ตายแม้จะอยู่บนบกเป็นเวลานานขยายพันธุ์ได้ดีจนน่ากลัวที่สำคัญคือฟลอริดาแทบไม่มีศัตรูตามธรรมชาติของพวกมันเลยแน่นอนว่าคนแถวนั้นก็ไม่อยากจับพวกมันไปกินด้วยจนในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดพวกมันให้หมดด้วยเกาะแข็งๆและปากดูดจึงทำให้ปลาชนิดนี้มีแนวโน้มที่จะรบกวนแมนาทีแม้เป้าหมายของพวกมันจะไม่ได้ต้องการตัวแมนาทีแต่มันต้องการสาหร่ายที่อยู่บนหลังของแมนาทีซึ่งเป็นอาหารที่ดีกว่าบนพื้นหินลื่นๆและมันยังทำให้เกิดแผลบนตัวแมนาทีอีกด้วยปลาซักเกอร์จะกินสาหร่ายบนหลังของแมนาทีด้วยฟันที่คล้ายกับแปรงซึ่งเป็นความรู้สึกที่รบกวนและสร้างความเครียดให้กับแมนาทีนั่นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมและสรีรวิทยาของแมนาทีและยังทำให้แมนาทีต้องเคลื่อนไหวมากเกินจำเป็นทำให้พวกมันต้องใช้พลังงานที่มากขึ้นขณะที่อาหารก็ลดลงสุดท้ายอุณหภูมิร่างกายและน้ำหนักก็ลดลงจนอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายเมลิซากิฟศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาแห่งมหาวิทยาลัยสเตตสันในรัฐฟลอริดาซึ่งกำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของแมนาทีเธอพบว่าแมนาทีที่มีปลาซักเกอร์เกาะติดอยู่จะมีการเคลื่อนไหวร่างกายมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับตอนที่มันไม่มีปลาเกาะติดอยู่ทำให้แมนาทีต้องสูญเสียพลังงานที่จำเป็นสำหรับการรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพของพวกมันเป็นความจริงที่ว่าเมื่ออยู่ในช่วงฤดูหนาวแมนาทีก็คล้ายกับหมีแม้มันจะไม่ได้จำศีลเหมือนกับหมีแต่พวกมันก็อยู่ในโหมดประหยัดพลังงานพวกมันแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยและมันก็ไม่ค่อยจะขยับตัวด้วยขณะที่ปลาซักเกอร์จะคอยเกาะติดอยู่บนตัวแมนาทีมันทำให้แมนาทีจำเป็นต้องขยับร่างกายทั้งบิดตัวพลิกหมุนตัวสะบัดหางจนทำให้มันต้องว่ายน้ำมากขึ้นเมื่อแมนาทีเสียพลังงานไปมากพวกมันจำเป็นต้องออกไปจากเขตน้ำอุ่นเพื่อไปหาอาหารในแม่น้ำที่เย็นกว่ามาถึงตรงนี้แมนาทีจะเสี่ยงต่ออาการช็อกและความเครียดจากความเย็นและสุดท้ายบางทีพวกมันอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยและแม้ว่าในตอนนี้จะมีรายงานผลกระทบที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับภัยคุกคามที่ปลาซักเกอร์กระทำต่อแมนาทีและแม้นักวิจัยจะระดมสมองเพื่อหาทางกำจัดปลาพวกนี้แต่พวกเขาก็ยังไม่มีหนทางที่ทำได้ความจริงเขาคิดว่าจะไม่มีวันกำจัดปลาซักเกอร์ออกไปได้นั่นเพราะพวกมันทนทานจนเกินไปเมื่อเทียบกับพวกปลาช่อนแล้วพวกมันยังเป็นเป้าหมายของนักตกปลาและบางส่วนก็ถูกกินปลาอย่างปลากายแม้จะน่ากลัวแต่พวกมันก็มักจะตายเป็นจำนวนมากเมื่อถึงฤดูหนาวแถมนักตกปลายังชอบตกพวกมันอีกด้วยจึงไม่น่าเป็นกังวลสักเท่าไหร่แต่ปลาซักเกอร์นั้นไม่เป็นอะไรเลยสุดท้ายในตอนนี้นักวิจัยจึงทำได้เพียงเร่งหาวิธีแก้ไขให้เร็วที่สุดและต้องคอยปกป้องแหล่งน้ำฟื้นฟูหญ้าทะเล ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของพวกมัน แน่นอนว่าแม้จะไม่สามารถกำจัดปลาซัคเกอร์ไปได้ แต่อย่างน้อยทุกๆปีก็ต้องมีการลดจำนวนพวกมันให้ได้มากที่สุด แมนาทีและพยูนต่างกันอย่างไร พวกมันเหมือนจะเป็นญาติสนิทกัน แต่จริงๆ แล้วพวกมันไกลกัน ทั้งแมนาทีและพยูนมีรูปร่างที่คล้ายกันมาก แต่พวกมันอยู่คนละวงศ์สกุลกัน สิ่งที่ทำให้พวกมันเชื่อมโยงกันคงจะเป็นเรื่องที่พวกมันอยู่ในอันดับไซเรเนีย ซึ่งเป็นอันดับของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ โดยปกติแล้วพวกมันทั้งคู่เป็นสัตว์กินพืชและรักสงบ จะใช้เวลาส่วนใหญ่กินหญ้าทะเล พวกมันชอบหญ้าทะเลจนแทบจะกินนอนบนหญ้าทะเลเลยก็ว่าได้ พิพิธภัณฑ์ออสเตรเลียได้บรรยายถึงพวกมันเอาไว้ว่า ทั้งคู่เป็นสัตว์ขนาดใหญ่ พยูนจะมีหางแบนราบคล้ายวาฬ ส่วนแมนาทีจะมีหางเหมือนพาย ไม่มีครีบหลังและปากที่แบนกว้างของพวกมันจะทำมุมลง เพื่อช่วยให้กินอาหารโปรดอย่างหญ้าทะเลได้ง่าย พวกมันมีตาและหูที่เล็กเช่นเดียวกัน พวกมันไม่พึ่งพาความรู้สึกมากนักในการเอาตัวรอด จริงๆ แล้วมันไม่ค่อยฉลาดนัก พวกมันสนแค่การหาหญ้าทะเลที่ชอบเท่านั้น แมนาทีจะอยู่ในน้ำจืด ส่วนพยูนจะอยู่ในน้ำเค็ม ก็เป็นที่รู้กันว่าพยูนนั้นชอบกินหญ้าทะเลเหมือนกับแมนาที แต่ก็มีความแตกต่างเฉพาะคือพยูนแทบจะไม่เข้ามาในเขตน้ำจืด นั่นหมายความว่ามันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเพียงชนิดเดียว ที่กินพืชเป็นอาหารเพียงอย่างเดียว และจากความเห็นในเว็บไซต์โอเชียนาที่ทำให้รู้สึกเศร้าก็คือ สมองของพยูนนั้นมีขนาดเล็กมาก เมื่อเทียบกับตัว อาจเป็นเพราะมันไม่ต้องพัฒนากลยุทธ์ที่ซับซ้อนในการหาอาหาร พวกมันจะคิดถึงเพียงหญ้าทะเลเท่านั้น ในขณะที่แมนาทีจะอยู่ในน้ำจืดเป็นหลัก แน่นอนว่าพวกมันสามารถอยู่ตามแนวชายฝั่งน้ำตื้นได้ และพวกมันก็อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือกลางและใต้ และทะเลแคริบเบียน แน่นอนว่าประเทศไทยมีพยูนเท่านั้น ส่วนที่ประเทศจีนเพิ่งจะประกาศให้พยูนสูญพันธุ์ไปจากประเทศเมื่อปีพ.ศ. 2565 ความแตกต่างอื่นระหว่างแมนาทีและพยูน พยูนมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแมนาที โดยเฉพาะกับคนที่ไม่ค่อยรู้จักสัตว์พวกนี้ แต่จริงๆ แล้วพวกมันมีจุดแตกต่างกันมาก โดยแมนาทีจะมีหางกลมคล้ายใบพาย และมักจะพบในน้ำจืด ส่วนพยูนจะมีหางเหมือนวาฬหรือโลมา และจะพบในทะเล ในขณะที่แมนาทีโตได้ใหญ่และหนักกว่าพยูนค่อนข้างมาก แมนาทีที่อาศัยอยู่ในฟลอริดาจะมีลำตัวยาวได้ถึง 4 เมตร หรืออาจจะมากกว่านั้น ในขณะที่พยูนจะยาวได้อย่างมากก็ 3 เมตร แต่ดูเหมือนว่าพยูนจะมีอายุยืนยาวกว่าเกือบเท่าตัว แมนาทีและพยูนอาศัยอยู่ที่ไหนกัน ในขณะที่แมนาทีจะอาศัยอยู่ตามแม่น้ำบริเวณชายฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก แต่พยูนนั้นจะอาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นของมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก เช่นเดียวกับแมนาที พยูนตัวเมียเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ก็จะดึงดูดความสนใจพยูนตัวผู้หลายตัว และในที่สุดก็จะผสมพันธุ์กับตัวผู้ 1-2 ตัว จากนั้นลูกพยูนจะเกิดหลังตั้งท้องนาน 12-14 เดือน และจะให้นมลูกเป็นเวลา 1 ปีครึ่ง และแม้พยูนจะไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ แต่ลูกๆของมันก็เสี่ยงที่จะโดนกินโดยพวกจระเข้น้ำเค็ม วาฬเพชฌฆาตและฉลามขนาดใหญ่เช่นฉลามเสือ ฉลามหัวบาตรรวมทั้งฉลามขาว แน่นอนว่าสัตว์พวกนี้แทบจะหาไม่เจอในน่านน้ำไทย มนุษย์จึงเป็นภัยคุกคามใหญ่สำหรับพยูน และถึงแม้พวกมันจะได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมาย แต่ก็ยังถูกคุกคามในบางพื้นที่ทั้งการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย การชนเข้ากับเรือ หรือการถูกจับโดยไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจตั้งใจ สำหรับในประเทศไทย แหล่งอาศัยของพยูนที่มีชื่อเสียงคือ ที่หมู่เกาะลิบง จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของมาเรียม ลูกพยูนชื่อดังที่ตายไปแล้ว บริเวณนี้เป็นแหล่งอนุรักษ์พยูนที่สำคัญของประเทศไทย มีพยูนกว่า 20 ตัวมารวมตัวกันเพื่อหากินในแหล่งน้ำตื้น ทั้งนี้จากการสำรวจเมื่อปีพ.ศ. 2560พบว่ามีพยูนในประเทศไทยเหลืออยู่ประมาณ 169 ตัว และในตอนนี้พวกมันก็ตายมากกว่าเกิด ซึ่งหมายความว่าหากไม่ทำอะไรให้ดีกว่านี้ ไม่ช้าก็เร็ว พยูนจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอน เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมื่อปลาซัคเกอร์กลายเป็นภัยพิบัติของแมนาที สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย